สวัสดีครับท่านผู้ชม SPECPHONE ที วี วันนี้มาพร้อมกับการแยกความแตกต่างครับ ระหว่าง Asus Zenfone สี่จุดห้า Asus Zenfone สี่ และ Asus Zenfone ห้า ครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ว่าทั้ง สาม รุ่นนี้มีอะไรแตกต่างกันบ้างฮะอันแรกคือในด้านของขนาดครับ โดยซ้ายสุดเป็น Zenfone ห้า ตรงกลางเป็น Zenfone สี่จุดห้า และขวาสุดก็เป็น Zenfone สี่ ครับ โดยขนาดของแต่ละเครื่องจะต่างกันหนึ่ง step พอดิบพอดีนะ อีกอันหนึ่งที่แยกกันระหว่าง Zenfone สี่จุดห้า กับ Zenfone สี่ ได้เป็นอย่างดีครับ ก็คือด้านข้างๆกล้องหลังของ Zenfone สี่จุดห้า เครื่องสีดำเนี่ยนะจะมีแฟลชนะครับ ส่วน Zenfone สี่ จะไม่มีแฟลช โดยจะมีลำโพงอยู่ข้างกล้องแทนครับ อีกจุดที่ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเจนก็คือ Zenfone สี่ จะมีพอร์ต Micro ยู เอส บี อยู่ทางด้านซ้าย แต่ว่า Zenfone สี่จุดห้า จะวางพอร์ต Micro ยู เอส บี อยู่ด้านล่างของตัวเครื่อง คราวนี้มาดูในคู่ของ Zenfone สี่จุดห้า กับ Zenfone ห้า กันบ้างนะฮะ ต้องยอมรับว่าจะยากกว่านะครับ เพราะว่าหน้าตาแทบจะถอดพิมพ์เดียวกันออกมาเลย โดยจุดที่สังเกตง่ายที่สุดนะครับก็คือบริเวณด้านบนเครื่อง โดย Zenfone ห้า ครับ เครื่องสีขาวจะมีช่องรับเสียงของไมค์ด้านบนอยู่ด้วย แต่ใน Zenfone สี่จุดห้า จะไม่มีนะฮะ แต่ถ้าใครมีโอกาสได้แกะฝาหลังของตัวเครื่องออกมาครับ ก็จะเห็นจุดสังเกตเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือการที่โมดูลกล้องของ Zenfone สี่จุดห้า จะดูเรียบกว่าส่วนของ Zenfone ห้า เพราะว่าจะมีพลาสติกนูนขึ้นมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมมนอยู่ด้วยนะฮะ layout รอบๆตัวเครื่องก็ดูเรียบเนียนกว่า อีกทั้งแนวของแผงปิดช่องลำโพงด้านล่างก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป และนั่นเป็นจุดสังเกตครับ ในความแตกต่างของ Zenfone สี่ Zenfone สี่จุดห้า และ Zenfone ห้า เพื่อเพื่อนๆจะได้ไปประกอบการตัดสินใจซื้อนะฮะว่าจะเลือกรุ่นไหนครับให้เหมาะกับตัวเองที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราใน YouTube นะครับ พิมพ์ SPECPHONE ที วี แล้วก็ Subscribe ได้เลยครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ